ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำมือถือที่น่าซื้อในเรทราคา 4,000 บาท เดือนสิงหาคมปี 2021 นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีมือถือรุ่นไหนกันบ้าง สำหรับมือถือรุ่นแรกที่จะแนะนำนะครับก็คือ Poco M3 โดยจะมาพร้อมหน้าจอ IPS LCD ขนาดจะอยู่ที่ 6.53 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus CPU จะเป็น Snapdragon 662 RAM 4 GB ความจุจะมีอยู่ 2 ขนาดนะครับ ก็คือ 64 GB และ 128 GB รองรับ Micro SD Card กล้องหลัง 3 ตัว โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้าน บวกกับ 2 ล้าน และบวกกับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล มาพร้อมลำโพงคู่แบบสเตอริโอ มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วที่ด้านข้าง แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 18 วัตต์ รันระบบปฏิบัติการ Android 10 และถูกครอบด้วย MIUI เวอร์ชัน12 ในส่วนราคานะครับ รุ่นที่มี RAM 4 ความจุ 64 ราคาจะอยู่ที่ 3,999 บาท และรุ่นที่มี RAM 4 ความจุ 128 ราคาจะอยู่ที่ 4,299 บาทครับ สำหรับมือถือตัวต่อมานะครับก็ได้แก่ Infinix hot 10s โดยจะมาพร้อมหน้าจอ IPS LCD ขนาดจะอยู่ที่ 6.82 นิ้ว ความละเอียด HD+ อัตรา refresh rate หน้าจอจะอยู่ที่ 90 Hz CPU จะเป็น MediaTek Helio G85 GPU จะเป็น Mali G52 RAM 4 GB และ 6 GB ความจุ 64 GB และ 128 GB รองรับ micro SD card กล้องหลัง 3 ตัว ความละเอียด 48 ล้าน บวก 2 ล้าน และบวกกับกล้อง AI นะครับ กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้ว แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์รันระบบปฏิบัติการ Android 11 และถูกครอบด้วย XOS ในส่วนราคานะครับ รุ่นที่มี RAM 4 ความจุ 64 ราคาจะอยู่ที่ 3,659 บาท และรุ่นที่มี RAM 4 ความจุ 128 ราคาจะอยู่ที่ 4,350 บาทครับ สำหรับมือถือตัวต่อมานะครับก็ได้แก่ Redmi 9T โดยจะมาพร้อมหน้าจอ IPS LCD ขนาดจะอยู่ที่ 6.53 นิ้ว ความละเอียด Full HD+ CPU จะเป็น Snapdragon 662 GPU จะเป็น Adreno 610 RAM 4 GB และ 6 GB ความจุ 64 GB และ 128 GB รองรับ micro SD card กล้องหลัง 4 ตัว โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล บวกกับ 8 ล้านพิกเซล บวกกับ 2 ล้านพิกเซล และบวกกับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้ว แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จไว 18 วัตต์ รันระบบปฏิบัติการ Android 10 และถูกครอบด้วย MIUI เวอร์ชัน12 ในส่วนราคานะครับ รุ่นที่มีแรม 4 GB ความจุ 64 GB ราคาจะอยู่ที่ 4,300 บาท และรุ่นที่มีแรม 6 GB ความจุ 128 GB ราคาจะอยู่ที่ 5,290 บาทครับ สำหรับมือถือรุ่นต่อมานะครับก็ได้แก่ Samsung Galaxy A02s โดยจะมาพร้อมหน้าจอ IPS LCD ขนาดจะอยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียด HD+ CPU จะเป็น Snapdragon 450 RAM 4 GB ความจุ 64 GB รองรับ micro SD card กล้องหลัง 3 ตัว โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล บวกกับ 2 ล้านพิกเซล และบวกกับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 15 วัตต์ รันระบบปฏิบัติการ Android 10 และถูกครอบด้วย One UI เวอร์ชัน2.5 ราคาจะอยู่ที่ 3,990 บาทครับ สำหรับมือถือตัวสุดท้ายที่จะแนะนำในคลิปนี้ก็คือ Vivo Y3s มาพร้อมหน้าจอ LCD ขนาดจะอยู่ที่ 6.51 นิ้ว ความละเอียด HD+ CPU จะเป็น MediaTek Helio P35 RAM 3 GB ความจุ 32 GB รองรับ micro SD card กล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รันระบบปฏิบัติการ Android 11 Gold Edition และถูกครอบด้วย Funtouch OS เวอร์ชัน11 ราคาจะอยู่ที่ 3,799 บาทครับ โดยมือถือที่ได้แนะนำไปนะครับ ก็จะเป็นมือถือที่น่าซื้อ ในเรทราคา 4,000 บาท ไม่เกิน 5,000 นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจเครื่องไหนก็สามารถไปหาซื้อกันได้ สวัสดีครับ